อันนี้จะเป็นจุดข้ามแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนไอ้ นกหัวขวานเลย นี่ เรากำลังจะข้ามสะพานแล้ว สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา
ตรงนี้จุดใครกับใครนะสองคน
ไม่รู้อะ
ต้องบอกตรงสะพานได้ป่ะ
ก่อนขึ้นสะพาน ชิดบอกก่อน มีคนอยู่ปะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตแดนไทยเรากำลังจะไปอีกเขตแดนหนึ่งก็คือ แดนกัมพูชานะครับ ตอนนี้เราสลับเลนมาจาก ตอน ข้ามด่านละข้ามด่านไทยก็จะมี ป้ายให้สลับเลน ตอนนี้เราลิ่งอยู่เลนขวานะ นี่ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของสะพาน
เรามีนักบรรยายอยู่ข้างๆนะตอนนี้
สะพานเนี่ย ก็จะสวยงามนะครับนี่เป็นหลอดไฟนะ นี่ มาดูหลอดไฟใกล้ๆอาแท้อาแท้ ตรงนี้จะเป็นเขตข้ามแดนที่เป็นรถข้ามนะครับ เป็นรถข้าม
เราข้ามแดนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในแดนของกัมพูชาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นร่องน้ำ <laughs> ร่องน้ำเล็กๆที่แบ่งเขตแดนอยู่
ไปหาที่แจ้งตมหน่อย
ตมคืออยู่ตรงไหนอะ
นู่น จุดแดนอะจุดแดนตรวจอะ
ใช่จุดนี้ป่ะ
ไม่ใช่นู่นเลย
ขับตรงไปก่อนน่าจะฐานใหญ่อ่ะ
นี่ ก็ข้ามแดนข้ามถิ่นภาษาก็จะเปลี่ยนนะครับ
โอ้ภาษาหลายภาษาเลยคันนี้
ภาษาผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ
Google Google Google
ชาบชาบชาบ อ่ะ
Kingdom
ชามชาม
อ่ะถึงแล้วถึงแล้วเหมือนจะมีคนมีเจ้าที่
ข้ามมานี่ละปึ๊บ
โอเค 28ครับ
เดี๋ยว ลงไปคุยกับ ตม.ก่อน
ตรงไหนอะ ให้จอดฝั่งไหนป่ะ
แล้วเขาไปติดต่อที่ป้อมแรกละ
ป้อมแรกใช่ป่ะป้อมแรกก็บอกไปให้ป้อมที่สอง
ไปที่ป้อมที่สอง
ป้อมสองเสร็จแล้วค่อยไปนะป้อมที่สาม ตรงนี้จะเป็นจุดเขาอะไรนะอำนวยการใช่ไหม
แล้วจุดปล่อยตัวตรงไหน
เราเข้าถูกเลนไหมเนี่ย
ถูกเล่น
ถูกใช่ไหมแต่ทำไม
ใช่
รถเขาหันหน้าหาเรา
เขาหันมาจอดเฉยๆ
อ๋ออย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เนี่ยตึกนี้อะตึกนี้ป่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ใช่ แดนมาละ นี่ก็จะเป็น
ตอนนี้ก็ข้ามโรงแรมมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีผู้รีวิวอยู่ข้างๆในการอัปเดตสถานการณ์โดยรวมในงานข่าวเช้าวันนี้
เหตุการณ์ปกติ
รายงานปกติ โอเค
โอเคเหตุการณ์ปกติ
ปูนปูน
เอ้ยอันนี้ร้านค้าร้านค้า พ้นมาแล้ว <laughs> พ้นแล้วเราเห็นป้อมอย่างนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ด่านตรวจนะครับ อันนี้จะป้อมเป็น ร้านค้านะ เออป้อมร้านค้า ก็จะขายพวก เหล้าบุหรี่ต่างๆเลยนะ
เห็นป้ายปตทแล้วยังไงพ่อหนุ่มข้างหน้า
อ่า
กินอเมซอนกันไหม
ไป
ถ้าอร่อยก็เอาแต่เข้าไปก่อนเพราะว่าจุดนัดพบอยู่ตรงนั้น
ไป
โอเค
นี่ ตึกลาบ้านช่อง
เลเวล100กลับไป
เข้าวงเวียน วงเวียนออกซ้ายซ้ายมา <laughs> เราจะวนไปที่ปตท
เราจะวนปตทแบบงงๆนิดนึงนะฮะ โอ้โห ดาวอังคาร
เออเออ
โอ้ โห ไป
เปิดไฟเลี้ยว
เปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายรอข้ามถนน
เปิดไฟ ก็จะงงๆกันหน่อยนะเส้นทาง
นิดหน่อยนิดหน่อยเราให้อภัยได้ฮะ
เฮ้ยจริงๆเราต้องไปเข้าฝั่งนู้น
เข้าทางไหน
ฝั่งนู้น ใครเข้าผิดทาง <laughs> เลย
ถูกแล้ว
ผูกอะไร เข้าผิดทาง ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น
อืม
แอนย้อนสอน เลี้ยวทางนู้นเลี้ยวทางนู้น คุณย้อนสอน
โอ้
เออนี่คุณต้องเข้าฝั่งนี้เราวนฝั่งนี้
ฝั่งนี้ผมก็มาทางนู้นนะฮะ
<laughs> จอดจอดรู้จอดรู้นิดนึง
งานดีซะด้วย โอเคถึง
นี่เรามาดูราคา
เข้ามาลำบาก
ครับ เขาซื้อทีมฮอลิเดย์ซื้อกันไปยกนั้นแล้ว
ราคาจะมีเป็นแบบว่า
เหรอ
ราคาเขาเรียกสกุลอะไรสกุลเรียวเหรอ
เอ้างั้นยกหลังนะ
แต่ประเด็นคือเราไม่มี
เรียวเรียว
สกุลเรียวแล้วก็มีข้างล่างก็จะเป็น
ก็1,000ไม่กี่บาทไม่กี่กล่องนะ
ใช่แต่คือ
ดอลลาร์
ก็คำนวณ
มันต้องไปทอนมันทอนเป็นเงินเดือนมา
ไม่จะทอนเป็นเงินเรียวไงเราต้องไปแลกกีบ
ไม่ต้องเทียบก็
ให้เรานะ
จะซื้อหมดเลย
ซื้อก็เอาเต็มพันก็ล่อเต็ม1,000
ซื้
บาทไปเลย
อทั้งพันเลย
อ่า
โอ้โห
1,000 บาท
เหมา
นี่
ก็แบ่งในคนกี่ร้อยก็คำนวณออกมาดิ
เหมาวงแตกแน่เลย
มันซื้ออย่างอื่นด้วยให้ครบพันไงขนมด้วยน้ำด้วย
อย่างอื่นนะรวมกันนะ
ไปซื้อเหล้าดีกว่า
บัตรไวเซอร์
ไม่ควรซื้อไม่ซื้อถ้ามาแล้ว
บัตรไวเซอร์ 30 กว่าบาท
บัตรเพเซอร์เป็นกระป๋องเป็นต้องดูเป็นขวด
นั่นคือตอนนี้พี่แมนมีเงินสดอยู่คนเดียว
นี่บัตรเพเซอร์ขวด
มี1,000ด้วยนะ
5,000เดียว
นี่ เราอดตายครับเรามีแต่เงินในบัญชี
ตื่นเต้น ต้องมาหาแฟนฝั่งนี้แล้วแหละจะได้ไม่อดตาย
เออ
ใจเย็นนะ
หาแฟนฝั่งนี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหาแฟนก่อน
หาตังค์ปั๊บเจอเลย
ฮะ อดตายนะอดตายไม่มีตังค์ซื้อนะเราข้ามไปนี่คือเราเป็นคนจนเลยนะ ว่าพี่พกเลยอะ ว่าพี่พกพเนจร
2,000เลย
ตังค์ไม่มีซื้อ
ไม่เท่ากันถูกกว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มถูกกว่า
ต้องโอ้ต้องกดจิ้มจิ้มจิ้ม
มีปัญญาข้ามมาไม่มีปัญญากิน <laughs> ไม่มีปัญญากินเพราะไม่มีตังค์ เนี่ยมีเงินสดป่ะ
มี20
20ถือว่ายังจนอยู่
เดี๋ยวแป๊บนะ
ฮะ แปลเมนูเหรอ ไม่ใช้แปลภาษา
พี่กินไหม
เอากาแฟแล้วกัน เอาเป็น เดี๋ยวเรามาดูอินเทอร์เน็ตที่นี่นะครับ อินเทอร์เน็ตที่นี่ก็ จะเป็นConnect ปกตินะ Connect เขาเรียกว่าอะไรนะ Connect Access Point ปกตินะครับ ไม่มีระบบ Authent นะ แต่ว่าตัว Wi-Fi อยู่ไหน ผมไม่รู้นะตัว Wi-Fi ตัวเราเตอร์อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้คือคนไทยที่มารวยที่นี่นะ
ใช่ค่ะรวยมาก
<laughs> คือ
เขาให้ทิปมาตั้งพัน
มี มีเงินสดนี่คือ
รวยมากรวยมากรวยมาก
รวยนะ เออ
พอกลับประเทศพอกลับบ้านเราก็คือจนทันทีเลย
เออ
จนทันทีทันใด
นี่ดูโฉมหน้าคนแบบคนจนอะจนจนจน
พี่มีอำนาจในการซื้อยังคะยังมีอำนาจในการซื้อใช่ไหมคะ
ตัง ตังไม่มี ฮะ
อำนาจในการซื้อซื้อเข้าซื้อของในเซเว่นอะ
ไม่มี
มีอำนาจ
เพราะว่ากลัวมากกลัวทอนมาเป็นเงินหนี้มากเลยแล้วมันใช้ไม่ได้
ถูก
เออใช่ใช่
เอาไปเก็บ มาที่ระลึก
เรา
เขา
ไปแลกฝั่งเราก็ลำบากอยู่
คือจ่ายเป็นเงินสดได้
แต่ทอนเป็นเงินหนี้
แต่ทอนเป็นเงินนี่ใช่
แล้วซึ่งเราก็คือเอาไปใช้ไม่ได้
เรารับบาทรับดอลลาร์
รับใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อเช้าเขาทอนเป็นเงินไทยนะคะแต่ว่าขอโทษค่ะ
นี่คือราคา
คือเหมือนกันไหมคือชื่อเหมือนกันเลยนะ
อาหาร
ชื่อเหมือนกัน
เป็นราคา
เป๊ะเลยอะแต่คือใช่
กาแฟนะ อันนี้จะเป็น black coffee
แต่ของเขาก็คือเมลเขาก็ใช่นะคะหนูก็เลยงงว่าทำไม
ไอ black coffee 0%
ก็ เหมือนเพื่อนกันเขาไม่คุยกัน
ราคาอยู่ที่
อ้าว
1.7 เหรียญ
เพื่อนไม่คุยกัน แบบนี้
นะครับ
เพื่อนก็จะเอาให้เพื่อนนี่ก็จะมาเอา
กำลังตามไปกำลังตามไปออกปั๊มแล้ว
นี่เป็นวงเวียน
รอด่านเด้อ
โอเคโอเค
ต้องออกพร้อมกันใช่ไหม
ไป วนขวาวนขวาโอ้ยของกินเยอะแยะฮะสะดวกอะ แล้วเราต้องอยู่ขวาเนาะไม่ใช่อยู่
รถตุ๊กตุ๊ก
ชิดขวาชิดขวา โอเคมา ตอนนี้เรากำลังจะกลับ ประเทศไทยกลับไปมีสัญญาณเหมือนเดิม ตรงนี้คือจุดกลับตัวน่าจะ ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็น สะพานที่ข้ามจากฝั่งกัมพูชาไปฝั่งไทยนะครับ
เดี๋ยวอันนี้รถทีมงานเราป่ะคันหน้า
เรามาดู ใช่ข้างหน้าเป็นรถประเทศไทยนะ ก็
ใช่เลยใช่
ในสะพานเนี่ย
ตอนนี้นะบนสะพาน
เราก็ยังจะใช้ ถนนฝั่งขวาอยู่นะครับ
เลยหน่อยเลยหน่อยข้างหลังข้างหลังรถใหญ่ตาม
แต่ว่า สรุปว่าเราข้ามไปฝั่งกัมพูชาแล้วมีอะไรแตกต่างจากฝั่งไทยบ้าง ยังไม่เห็น
กาแฟแพง
แพงนะ
แพง
พวกที่เกี่ยวกับน้ำหวานอะแพงเนาะ
ใช่น้ำของหวานแพง
ที่มีความหวานพวกน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ยแพงกว่าไทยนะ
แต่ดีกรีถูก
ถ้าเป็นพวกที่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยพวกเหล้าเบียร์อย่างเงี้ยถูกกว่าประมาณ 30% ป่ะ
30
30-40% เนาะ
ใช่ใช่ 30-40%
จาก ไทยกระป๋องละ70ตรงนู้นกระป๋องละ
40กว่าบาท
40 กว่า40กว่า
อย่างของเรา39ทางนู้นแค่25
เนาะ
บาท
ถ้าเป็นพวกเบียร์นอกก็จะอยู่ประมาณ40กว่าบาทแต่ถ้าเป็นพวกเบียร์ไทยอยู่ราวๆประมาณเท่าไหร่
ก็จาก39เหลือ25
เหลือ20กว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็นพวกเป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่ซื้อที่ไทย10กว่าบาทที่นู่น20กว่าบาทเลยนะใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงเยอะ
ประมาณเท่าไหร่
พอๆกันอ่ะ ต่างกันแค่บาท2 บาทไม่เยอะ
ต่างไม่เยอะใช่ไหม
บวกลบใช่
ก็ถือว่าแพงกว่านะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็รถฝั่งนู้นก็ขับเลนขวานะเลนขวาเหมือนพวกประเทศ ฝั่งลาวหรือว่า ฝั่งทางเนี้ยโซนเนี้ยจะเป็นเลนขวาหมดเลยครับ <laughs> ก็ไปแรกๆก็จะงงๆหน่อยงงๆแบบหลงๆหน่อยแต่ถ้าไปขับได้สัก
10 นาทีเหรอ
2-3 ชั่วโมงเงี้ย
เนอะ10 นาทีก็เข้าที่แล้ว
ขับได้สักพักหนึ่งก็จะชินทางนะครับ <laughs> เราไปแล้วเราเข้าปั๊มผิดฝั่งเนี่ย
ถูกแล้ว
เจ้าถิ่นก็เข้าผิดนะ
เจ้าถิ่นเขาเข้าถูกแล้วเขาบอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว
เราเข้าทางออก
เขาก็ออกทางเข้าอ่ะ
แล้วเขาก็ออกทางเข้าเขาเข้าทางออกเหมือนกันนะ
อ่า
โอเคตามนี้เดี๋ยวใครมีโอกาสได้มาข้ามแดนฝั่งนี้ก็ แวะๆเที่ยวๆนะที่สำคัญก็ เงินเนี่ยครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นเงิ
ดอลลาร์
นดอลกับเงินอะไรของเขานะ
ฟองเหรอ
เงินสกุลเขาน่ะยังดูตรงในคลิปตรงช่วงต้นน่ะผมจำไม่ได้ ก็คือเขาจะสแปร์เป็นเงินไทยอ่ะไว้นิดหน่อยแต่ถ้าหมดก็คือหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวก True Wallet หรือว่าอะไรพวกนี้ของฝั่งไทยอ่ะใช้ไม่ได้
No ออนไลน์
บัตรวีซ่าก็ใช้ไม่ได้จะใช้ได้พวกเป็นบัตร Mastercard Mastercard จ่ายได้แค่บางที่เนาะอย่างพวก Amazon อะไรพวกเนี้ย ก็จะจ่ายเป็นMastercard ได้หรือว่าพวก ร้านค้าที่รับเป็นบัตรเครดิตอะที่เหลือก็ใช้งานไม่ได้นะครับขึ้นมือถือไทยไม่มีนะ ขึ้นมือถือไทยไม่มี
เอาแค่ชายแดนก็แย่แล้วบอกเลยตอนนี้
<laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย